การจัดเรียงไขมันใต้ตาคืออะไร และสามารถช่วยแก้ไขอาการใดได้บ้าง การจัดเรียงไขมันใต้ตาก็คือการแก้ไขตำแหน่งของไขมันบริเวณใต้ตาค่ะ โดยส่วนใดที่เกินเราจะนำออก และส่วนใดที่ขาดเราก็จะนำไปเติม โดยหมอจะนำไขมันที่โป่งนูนอยู่ใต้ดวงตาเนี่ยเอาไปเติมบริเวณที่มันมีการลึกหรือว่าขาดไป หรือถ้ามันโป่งเกินเราก็กำจัดออกไปค่ะทำการจัดเรียงไขมันใต้ตาให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ เพื่อทำให้ใต้ตาดูเต็มขึ้น ความหย่อนคล้อยและริ้วรอยดูจางลงทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์สดใสขึ้นค่ะ ข้อดีของการจัดเรียงไขมันใต้ตานะคะ จะช่วยแก้ไขอาการได้ดังนี้ค่ะ 1. ลดถุงใต้ตาค่ะ การนำไขมันใต้ตาออกจะทำให้บริเวณใต้ตาดูเรียบเนียนขึ้นค่ะ อาการตุยๆบริเวณใต้ตาเนี่ยจะหายไปค่ะ 2. ช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาค่ะ โดยช่วยลดรอยคล้ำที่เกิดจากการที่มีถุงใต้ตามานาน หรือว่าไขมันใต้ตามีน้อยเกินไป การนำไขมันไปเติมเนี่ยจะช่วยทำให้บริเวณใต้ตาเนี่ยดูเต็มขึ้นดูสว่างขึ้นค่ะ โดยที่คนไข้ไม่ต้องฉีดสารเติมเต็มอีกต่อไป 3. ช่วยลดริ้วรอยใต้ตาค่ะ โดยไขมันที่เรานำไปเติมบริเวณใต้ตาเนี่ยจะทำให้ผิวใต้ตากระชับขึ้น ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจะจางหายไปค่ะ เหมาะกับท่านที่มีใต้ตาลึกเกิดเป็นร่องน้ำตาค่ะ และ 4. ทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ลง เมื่อใต้ตาเต็มขึ้น ริ้วรอยเล็กๆจางหายไป รอยคล้ำลดลง ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยใบหน้าโดยรวมดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ ดูสดใสสามารถแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นด้วย การจัดเรียงไขมันใต้ตานะคะ จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ เพราะว่าทุกคนมีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน โดยท่านใดที่มี plan อยากทำถุงใต้ตา แล้วก็จัดเรียงไขมันใต้ตา อยากปรึกษาหมอ สามารถนัดลงคิวปรึกษาได้ฟรีเลยนะคะ โดยหมอมีคลินิก 2 สาขาค่ะ สาขาแรกที่กรุงเทพและสาขาที่ 2 ที่พิษณุโลกนะคะ แล้วพบกันค่ะ